แล้ววันนี้นะครับแมตช์สาธิตของเรานี่ก็จะเป็นผมกับรันนะครับก็คือ deck ที่เราจะเล่นก็คือต้องไหว้ด้วยเหรอ
ต้องมาด้วยเข้าแบบว่ายูทูบเบอร์
อยู่ดีก็ วันนี้ deck ที่เราจะเล่นกันก็คือของผมเนี่ยจะเป็น deck กระป๋อมนะครับหรือว่า deck ไดโนเสาร์ Jurassic Park Holy fucking shit this is dinosaur Jesus Christ
ก็คือต้องมี prop ในการเล่น deck นี้เท่านั้น
อุ้ยตอนแรกว่าจะใส่เล่นแต่ว่าใส่ไปใส่มาหนัก
แต่เป็นหนักจริง
หนักมากถ้าถามว่าหนักหัวใครหนักหัวกู โอเคแล้วของรันก็จะเป็นคุดหน่วง
เป็น deck meta ยอดนิยม
The meta นะตอนนี้ที่จะกำลังจะถูกแบนในไม่ช้าพูดแต่เล่นได้ถึงเล่นได้ถึงปลายปีเล่นได้ถึงธันวาเอาละครับก่อนที่จะเริ่มศึกของสอง deck ที่กำลังจะถูกแบนนะฮะแน่นอนว่าสปอนเซอร์ที่สนับสนุนคลิปนี้ก็คือ Advice นะครับแหล่งรวมสินค้า ไอ ที คุณภาพได้มาตรฐานที่มีโค้ด Necross เป็นโค้ดส่วนลดถ้าคุณกรอกก่อนกดชำระเงินจะซื้อมือถือใหม่ซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าซื้อ gadget ต่างๆก็เข้ามาดูที่ Advice กันได้เพราะที่นี่คือศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวที่สำคัญส่งไวมากๆอย่าลืมไปซื้อที่ Advice กันนะจ๊ะเอาคู่หรือขี้
เอาขี้
เปียวคู่
โอเค
สาม
ผมเริ่มก่อน
อ่ารันเริ่มก่อนก่อนเริ่มเกมนะครับจั่วการ์ดคนละห้าใบอ่ะพอจั่วปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเลือกเปลี่ยนในมือกี่ใบก็ได้ก็เอาที่เปลี่ยนนะครับกลับเข้ากอง
โอเค
deck แล้วก็สับ
ผมเปลี่ยนหนึ่งใบ
แสดงว่าของคุณขึ้นมือ
ไม่ไม่คือ จะบอกมันแล้วแต่คนแล้วกันอย่างผมอ่ะ ใช้คำว่าไม่เอาพร้อมเล่น ใช้ลุ้นใบหน้า
อ๋อหวังน้ำบ่อหน้า
ใช่ใช่
คนเริ่มก่อนได้จั่วสองใบครับแต่ไม่สามารถโจมตีได้ใน turn แรก
จบเธอครับ
เฮ้ยเปิดบ้านโล่งอย่างนี้ต้อนรับการมาเยือนของกระปอมไดโนเสาร์
ผมยินดีที่อยากโดนแทะหัว
มาเลยจั่วหนึ่งใบครับเริ่มหลังแต่ว่าคนเริ่มหลังจะสามารถตีได้เลยผมขอขายอีสานโนซอรัสครับสี่ gem
เฮ้ย ตัวใหญ่เลยเหรอ
แล้วก็ลงไดโนกาลสินกินรีมิมัส
อุบัติเหตุ
บ้าที่สุดเอฟเฟกต์อุบัติเหตุบอกว่าถ้าเกิดเราลงมาปุ๊บก็จะจะจะตายเลย
ถ้าไม่มีใบแก้ก็ลงหลุมเลย
อ่าโอเคผมโดนอุบัติเหตุตายแต่ว่าเอฟเฟกต์ของอีสานโนซอรัสยังอยู่นะครับเขาบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ใช้เป็น cost ในการอัญเชิญอวตารกระปอมนะครับสอดแนมการ์ดใบบนสุดหนึ่งใบแล้วสามารถเลือกได้ว่าจะให้การ์ดใบนี้อยู่ที่เดิมหรือไว้ใต้ deck ซึ่งการสอดแนมเนี่ยก็คือหงายเลยโบ๊ะอ่ะให้เห็นกันทั่วกันนะครับแล้วก็เลือกว่าจะให้อยู่ที่เดิมหรือจะเอาไว้ใต้
อ่า
deck ซึ่งใบนี้เอาไว้ใต้ deck แล้วกัน แต่ว่าก่อนที่กินารีมีมัสจะตายนะครับเราสามารถสอดแนมได้ห้าใบก็คือเลือกอวตารกระปอมที่มี cost สามหรือต่ำกว่าเนี่ยถ้าเกิดเจอปุ๊บหนึ่งในห้าใบสามารถอัญเชิญลงบนไอ้นี้ได้เลยอวตารโซนได้เลยนะครับเรามาดูกันห้าใบฮะ
อืม
หนึ่ง สอง
โหมาหนึ่งละ
สาม สี่ ห้าอ่ะในที่เนี้ย
สอง
ในที่เนี้ยผมจะได้กินารีมิมัสกับไดโนกาลสินสัตยาซอรัสหรือที่คนเรียกกันว่าจิ๊บนะครับเพราะว่ากินารีมิมัสเนี่ยมันค่าค่าไล่สามซึ่งจะไม่สามารถเอาภูเวียงซิลินเน่ไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นที่เหลือนะครับกลับเข้า deck แล้วสับผมมีกินารีมิมัสอยู่หนึ่งตัวขอตีหนึ่ง life ครับ
ต่างโต๊ะ
อุ้ยฝังโต๊ะตายแล้วผ่าน
โอเคผมจั่วก่อนหนึ่งใบครับแล้วก็จั่วของ ride หนึ่งใบ
อ่าพอเริ่ม turn ใหม่ปุ๊บจะต้องจั่ว draw phase ก่อนเสมอนะครับแล้วค่อยจั่วตามเอฟเฟกของ life
ขายห้า gem
โอเค
ลงเป็นเจ้าโลก
โอเค
ให้ผมลงไหมครับ
ให้ลงครับ
เอฟเฟกต์เจ้าโลกนะครับ เอากลับเข้าใต้ deck
เอาคุดหนึ่งตัวกลับเข้าใต้ deck
อัญเชิญเจ้ากำลังออกมา
อ่าคุดเจ้ากำลังทำอะไรได้
คุดเจ้ากำลังเอฟเฟกต์มันคือถ้าเราเอาคุดที่ไม่ใช่ตัวมันเองกลับเข้าใต้ deck damage จะเพิ่มสามเป็นหก
อ่าถือว่าเป็นตัวปัญหาที่เดียว
เสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์เจ้ากำลัง ความสามารถของเจ้าสมบัติ ถ้าเอาเข้า deck ปุ๊บมันจะ search หาขนได้เลย
อ่าขนมณีแฟลร์
ถูกต้องอันนี้จะเป็นหกแล้วก็อันนี้เป็นห้านะครับ
อืม
ผมขอติดขนไว้ที่เจ้ากำลัง
อ่า
แล้วก็เจ้ากำลังตี
ผมใช้มอนตี้ครับ มอนตี้บอกว่าอวตารที่โจมตีเนี่ย power จะลดลงตามจำนวนการ์ดบนสนามและบนมือฝ่ายเราใบละหนึ่งซึ่งการ์ดบนสนามของผมมีหนึ่ง สองอันนี้นับรวมตัวมันด้วยนะแล้วก็บนมือมีสามใบเท่ากับว่าลบสิบ
โอเคครับ แต่ผมจะสวนคุณด้วยชายตูด
ชายจากอนาคต โอเคงั้นแสดงว่ากินนารีมิมัสของผมเรียบร้อยสุขิตแกนี่มันบังอาจมากเกินไปแล้วนะ
ผมสามารถสะท้อน damage ได้ทุกเมื่อ
เยโดนี่เบียวจัดเลยอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ตีเข้า life ครับ
โอเคเปิดหนึ่ง life ครับ เป็นไม่นะอูดก็คือนำ normal magic หนึ่งใบจากนรกขึ้นมือมีไหมอ่ะ
เหมือนจะไม่มี
เริ่ม turn ของคุณจบแล้วตาผมจั่วก่อนหนึ่งใบอ่ะแล้วก็มาดูเอฟเฟกต์อูด ว่า ไม่มีก็คือว้าวไม่มี normal magic
เป็นการ์ดที่จะบอกเป็น ride ที่ดีนะ แต่ไม่ดีช่วงแรก
อืม ถูกต้องตานี้ผมขอใช้ I need medic สุ่มคว่ำ life card ของฝ่ายเราได้หนึ่งใบให้ใช้ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเคงั้นผมคว่ำอูดที่เพิ่งเปิดมา heal ผมขอขาย ไม่ได้ฮะงั้นผ่านก่อนดีกว่า
โอเค
ตานี้ ลงไปก็มีแต่จะเพียงพล้ำ
จวดหนึ่งใบครับ ขอใช้
เลือกเชิญครับเลือกมันสำหรับพวกจนก็คือ
ต้องครับ
search การ์ดจากใน deck หรือในนรกได้หนึ่งใบนะครับแต่ถ้าเกิด life เปิดสี่ life
จะใช้ติดสองฟังก์ชัน
และต้องมากกว่าคนอื่นนะครับก็จะใช้ติดสองฟังก์ชัน
ขายสี่ครับ
อูมากันใหญ่เลยเต็มบอร์ดเลย
ขออัญเชิญพี่หน่วงลงสนามครับ
ครับผมแล้วความสามารถของพี่หน่วงก็คือ การอัญเชิญยานรายการเถียงทันหน่วง จากมองใดก็ได้แล้วพอมีพี่หน่วงในสนามยานก็จะค่าไล่ศูนย์ก็คือหมายความว่าสามารถลงมาใน construction zone นี้ได้เลย
เสร็จแล้วผมขอ กด skill ของยานนะครับโลกมนุษย์ใส่ให้กับขุด
อ่า
เจ้าโลก
โอเค
แล้วผมเอา พี่หน่วงตี life ครับ
ตีเข้าหลายเปิดมาเป็นไม่นะอูดใบเดิม
แล้วก็ตีเข้า life อีกทีนึงครับ
แล้วก็เปิดมาเป็น ไม่นะโดมอีกใบหนึ่งโอ้โหอย่างซวยโอเค
แล้วผมจบ turn
เข้า turn ผมครับจั่วหนึ่งแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของ ไม่นะอูดนะฮะเอา I need medic ขึ้นมือเพราะว่าเป็น normal magic
อ่า
อ่าแล้วก็ ไม่นะโดมเอาอวตารหนึ่งใบจากนรกที่มี gem สามหรือมากกว่าขึ้นมือ
อุ้ยมีอยู่
ผมสามารถนำไดโนกาลสินอีสานโนซอรัสได้เพราะว่าตัวนี้ gem สี่นะครับผมขอใช้ I need medic ครับ
ให้ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น เลขคู่กับเลขคี่แล้วกัน
โอ
ทอยเต๋า เลขคู่
สิบสองครับ
โดมคว่ำนะโดม ฟ้าบ
ผมเชียร์ให้เป็นโดมมากกว่าอูดนะ
เพราะว่า
เพราะว่าอูดเนี่ยมันสามารถพลิกได้
อ่าแต่ของพี่ไม่มีเลยไงในนี้คือไม่มีไม่มีพริกไม่มีเผ็ดสักเม็ด
อ่า ถ้าผมตีไม่เข้าไง
ผมขอขายบอสทุเรียนครับ อันนี้ความสามารถบอสทุเรียนคือสามารถอัญเชิญได้แค่อวตารสีฟ้าเท่านั้นและถ้าอัญเชิญสำเร็จปุ๊บอ่ะผมอัญเชิญจิ๊บสัตยาซอรัสลงมานะครับถ้าอัญเชิญสำเร็จปุ๊บสอดแนมหนึ่งใบก็คือใบนี้ถ้าเป็นอวตาร symbol เดียวกับอวตารที่ถูกอัญเชิญนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือถ้าไม่ใช่เอาไปไว้ที่เดิม
โอเค
อ่ะถ้าเกิดผมหงายแล้วได้กระปอมเอาขึ้นมือฟึบเรียบร้อยโอเค
กลับไปไว้ที่เดิม
ขายไดโนกาลสินอีสานโนนะครับใบนี้นะครับสามารถเป็นคอร์สอัญเชิญได้เพราะไดโนเสาร์เท่านั้นแล้วก็ลง สัตยาซอรัสซึ่งเอฟเฟกต์ของมันก็คือสอดแนมการ์ดใบบนสุดหนึ่งใบแล้วสามารถเลือกได้ว่าให้อยู่ที่เดิมหรือไว้ใต้ deck ก็คือใบนี้ ก็เอาไว้ใต้ deck ละกัน
โอเค
ตอนนี้ความสามารถของสัตยาซอรัสเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อตัวนี้อยู่บนอวตาร zone power บวกหนึ่งให้อวตารกระปอมทุกใบบนสนามฝ่ายเราก็คือบวกตัวมันเองด้วยนะครับสองตัวนี้เท่ากับสาม
โอเค
อ่า แต่ว่าผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะคุดตัวนี้มันมีโล่มนุษย์อยู่นะครับมันจะสามารถรับ
ใช่
damage แทนเพื่อนได้ก็
แทน ได้ตัวไหนก็ได้
ผ่านแบบยิ้มยิ้ม
จั่วหนึ่งใบ
แหมนำขนาดนี้ทำเป็นซีดปาก
ตีจิ๊บตัวหนึ่งครับ
โอเค
โอเค damage หายไปหนึ่ง
จิ๊บตาย เหลือสอง
ตีอีกทีหนึ่งครับ
อ่ะ ตายเช่นกัน
จบ turn
ไดโนเสาร์แม่งไม่ได้สูญพันธุ์เพราะอุกกาบาตชนหรอกสูญพันธุ์เพราะโดนเนี่ยแหละโดนคุดเนี่ยแหละผมขอขายแปด gem ครับ เพื่อลง
เฮ้ย
โอลี่วันของข้าพเจ้า ไดโนกาลสินธุ์สยามโมไทรานัส
ผมให้คุณลงครับ
โอเคครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ก็คือสอดแนมการ์ดบนสุดและสามารถเลือกได้ว่าให้อยู่ที่เดิมหรือไว้ใต้ deck ซึ่งผมขอหงายปุ๊บอ่าอันนี้
ไว้ใต้เด็ก
เอาไว้ใต้ deck เมื่อสยามโมไทรนัสประกาศโจมตีความสามารถมันก็จะทำงานนะครับก็คือพอประกาศโจมตีปุ๊บสอดแนมห้าใบก็คือหงายใบบนสุดของ deck เนี่ยห้าใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วนำอวตารกระปอมกี่ใบก็ได้อัญเชิญแบบจุติลงบนอวตารโซนของฝ่ายเรานำการ์ดที่เหลือกลับเข้า deck แล้วสับอันนี้คือตัวพ่อเรียกพวก
โอเค
เพราะนั้น ผมขอสั่งโจมตีสั่งโจมตีปุ๊บเปิดได้เลยหนึ่ง
หนึ่งตัว
สอง สาม
สี่อือ
สี่ ใบสุดท้ายขอสักตัวเถอะห้าโอ้โหได้ตัวเดียว
ตัวท้าย อื อ อันนี้คือผมได้กำไรนะครับเนี่ย
โอ้ โอ้ได้ตัวเดียวโอเคเอากลับเข้า deck แล้วสับนะครับที่เหลือโอ้ซวยว่ะคือกระป๋อมมันชอบอย่างเงี้ย
สุดท้ายมันพูดยากนะบางคนเหมือนผมเล่นกับคนหนึ่งอ่ะในกลุ่มอ่ะ
ทำไม
เขามันจะมี land อันหนึ่งที่ชื่อว่า
อ่ะ
เอส ดี ซึ่งผมก็ช่องใช้เหมือนกัน
อ่ะ เอส ดี พาซ่า
อ่ะมันต้องทิ้งหนึ่งใบใช่ไหม
อ่า
แล้วหงายใบบนสุดสามใบ
อ่า
ถ้าได้อวตารถึงจะลงมาได้
อ่า
ซึ่งผมหงายปั๊บเวทล้วนเลย
เวทหมดเลยเออ
แต่คนนั้นหงายทีเดียวเดี๋ยวไอ้นี่มามั่งทศกัณฐ์ไม่ทศกัณฐ์ก็
อ่าตัวดีๆทั้งนั้น
หักกระดูกอะไรของเขาเต็มไปหมด
โอเค แล้วก็อันนี้ก่อนนะเอาเอฟเฟกต์นี้ก่อนนะอันนี้สั่งโจมตีไปแล้วขอตีคุดดำครับคุดเจ้าโลกแล้วก็ตัวนี้จุติลงมาเลือกหยิบการ์ดอวตาร cost สามหรือต่ำกว่าสูงสุดสี่ใบจากนรกฝ่ายเรากลับเข้า deck ผมสามารถเก็บได้ถึง สามสี่ ใบเลยทีเดียว ผมเก็บ จิ๊บตัวหนึ่ง เก็บกินนารีมีมัดสองตัวแล้วก็ เอา อีสานโนซอรัสเรียกว่าเป็นตัวที่เอาไว้รีทรัพยากรของไดโนเสาร์กระเป๋าไดโนโซไปกันเลยและ พอเอากลับเข้าปุ๊บ damage ของมันจะบวกสี่ตอนนี้ตัวนี้เป็นแปด
อืม
ตัวเรียกว่าใหญ่โตโอละลือ
พี่ตีใครก็ได้
เพราะฉะนั้นผมขอตีพี่หน่วง
โอเค
ไอ้เหี้ย
ผ่านครับ
เสร็จปุ๊บผมจั่วหนึ่งใบ
โอเค
โอ้ my god
ตอนนี้มือไม่มีอะไรเลยนะ ทำได้เต็มที่
ผมขอใช้ skill ของเจ้าหลัง
ครับผมเอาคุดเจ้าโลกกลับเข้าใต้ deck แล้วก็บวก damage ตัวเองเป็นหก
แล้วก็ตี
ภูเวียงซิลินเน่เป็นสี่ ตาย
โอเค
เนื่องจากในมือผมเหลือศูนย์ถ้าเกิดมือเหลือแค่หนึ่งหรือศูนย์ต้องจั่วให้ครบสามใบเพราะนั้น turn นี้ผมจะได้จั่วสามใบและแกจะต้องไม่รอดแน่แกจะต้องโดนจูราสสิกปาร์คขยี้
ผมคิดว่า จูสิกแห้วแน่
เรามาดูกันไอ้หนู
ได้เลย
stand phase ครับไดโนกาลสินโจมตีคุดครับผมพอสั่งโจมตีปุ๊บ
อ่ะ
อ่ะหงายห้าใบมาลุ้นกัน หนึ่งอืม สอง
อื
สาม
เฮ้ย มันมาครบเด็กแล้วเนี่ย
สี่โอ้โห
โอ้โห
ห้าหือไอ้ลัน
อ่ะ อ้ายต้องตายแล้วสินะ
เดี๋ยวก่อน คือมันเลือกได้คือตอนนี้เลือกอันไหนก็ได้เลยโอเค งั้น ผมเลือกอ่ะสามตัวนี้แล้วกัน สามตัวนี้มีจิ๊บตัวหนึ่งอ่ะแล้วที่เหลือกลับเข้าเด็กแล้วก็สับอันนี้คือคุณตัดเองกับมือเลยนะขอบคุณมากที่เรียกว่า บุฟเฟ่เนื้อ
ใช่ใช่ลำบากอยู่ตอนนี้เพราะว่า ยังหาวิธีเคลียร์ไม่ได้
อืมมันต้องลำบากไปจนจบเกมมันต้องลำบากไปจนไลฟ์โดนตีพังเพราะว่าพี่จะไม่ปล่อยให้รัน ลืมตาอ้าปากได้อีก
โอเค
เพราะว่าตอนช่วงต้นเกมคุณย่ำยีผมซะเหลือเกินคุณทำเหมือนผมไม่มีหัวจิตหัวใจ
เดี๋ยวคุณได้รู้ว่าหัวเราะที่หลังมันดังกว่ายังไง
มาว่ะผมอยากโดนเหลือเกินตอนนี้นะครับ สัตยาซอรัสบวกให้ทุกตัวตัวละหนึ่งตอนนี้เป็นเจ็ดเป็นหกเป็นห้าแต่ว่าตัวเนี้ยจุติความสามารถจุติสามารถเก็บเพื่อนจากนรกกลับไปได้อีก
เก็บไปเลย
อ่ะเก็บจิ๊บได้สองตัว โอเค พลังตัวนี้เป็นหกเป็นเจ็ด
โอเค
สับการ์ดจนเมื่อย
โอเคประกาศอยู่ประกาศจะตีตัวนี้
ประกาศอยู่อ่ะ งั้นตีคุด
โอเค
โบะ และ ผมขอใช้ จิ๊บตียานหน่วง แล้วก็ใช้ง้อซอรัสตีบ้าน แล้วก็ใช้ภูเวียงซิลิเน่ตีไปอีกหนึ่งบ้าน อ่ะเรียกว่า
โอเค
feel ของคุณนั้นราบคาบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียว
งั้นผมจั่วก่อนหนึ่งใบ
ครับผม
แล้วก็มีมี่จัง
อ่ะหงายห้าใบ
หงายห้าใบ
หาอวตารขึ้นมือและที่เหลือเรียงกลับไปไว้ใต้ deck อ่ะมีฮอนมีผู้เจริญนายสองตัวมีคุด
เอาใบนี้ครับ
ครับผมตอนนี้รันของเรานี่กำลังตกที่นั่งลำบากนะครับเพราะว่า
แล้วก็ ไม่นะอูด
อ่าไม่นะอูดคือเอา normal magic หนึ่งใบขึ้นมือซึ่งเขาก็เอาเลือกมันสำหรับพวกจนแต่ว่าตอนนี้ไลฟ์ของเขายังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะใช้เงื่อนไขในทั้งข้อหนึ่งและข้อสอง
อ่ะงั้นผมขายครับ
ครับผม
ขายสี่ลงพี่หน่วงครับ
อ่าลงพี่หน่วงปุ๊บพี่หน่วงเรียกยานไม่โดนครับไม่โดน
โดนอะไรไหม โอเคครับ เรียกยาน
ให้พี่หน่วงเข้ามาดำเนินรายการเต็มที่
ขอทิ้ง หนึ่งใบครับ
ครับผม
ดึง
ได้คุณต้องเอายานคุณแจก
กดโล่ให้ใช่ครับ
โลกมนุษย์ให้อ่าแล้วก็ทิ้งหนึ่งใบเพื่อดึง ไดโนกาลสินไปอยู่อยู่ใน magic zone
โอเค
โอเค
เสร็จปุ๊บ พี่หน่วงประกาศตี
อ่ะ ระหว่างที่คุณประกาศตีนั้นผมขอใช้เขี้ยวเล็บของไดโนเสาร์ของผมนั่นก็คือการ์ดงับเมื่ออวตารฝั่งตรงข้ามโจมตีนะครับสอดแนมเปิดการ์ดใบบนสุดของเราสองใบนะฮะเลือกอวตารกระปอมจากในนั้นขึ้นมือนะครับถ้าเกิดผมสามารถเปิด
แต่
เฮ้ย
ผมจะเคาน์เตอร์คุณ
ผมว่าอย่าให้มีครั้งที่สอง
ผมก็จะเคาน์เตอร์คุณอีกทีหนึ่ง
โอเค ยังพูดเอฟเฟกต์การ์ดไม่จบเลยรีบเคาน์เตอร์เหลือเกิน
พวกคุณกำลังจะหงายมาแล้วเดี๋ยวคุณเห็นก่อน
อ่ะ โอเค จิบตาย
จิบตาย
โอเค
แล้วผมก็จบ turn พอจบ turn เสร็จ ผมจะจั่วได้หนึ่งใบจากเอฟเฟกต์ยาก
อ่ะถูกต้องอันนี้คือจิ๊บฟันหล่อเมื่อกี้งับไม่โดน
ใช่
แหมพี่ว่าพี่ของดีนะมึงยังของดีกว่าอีกได้มือมีหนึ่งใบนะครับจั่วสองใบ หนึ่ง สองอย่าเล่นมุกแบบเออคนไหนจุบมือไหนจั่วเกินอะไรไม่เล่นนะผมขอขายง้อซอรัสครับสาม gem เพื่อลงกินอลีมิมัส สอดแนมห้าใบความสามารถจุติ เรียกไดโนที่ cost ไม่เกินสามลงสนามได้เลยมาดูกัน
ได้เลยครับ
หนึ่ง สองอื้อหือแมงปอมีพิษ สาม
เทิร์น
สี่
โอ้
ขอสักตัวหนึ่งห้าเรียบร้อยเรียบร้อย
อื ม ถือว่าผมยังรอดไปอีกหนึ่งตา
ยังผมยังมีไดโนเสาร์อีกมากมายมหาศาลบนสนามที่จะจัดการกับพี่หน่วงของคุณ
ใช่ครับแต่คุณยังจบ life ผมไม่ได้เพราะว่าผมไม่ค่อยกลัว deck คุณเท่าไหร่นะ
อ๋อ โอเค
เพราะ deck คุณมันไม่มีเตะไข่ไง
คุณรู้ได้ไงผมอาจจะเปลี่ยนมาแล้วเข้า turn เอ่อ ใช้ง้อซอรัสตีพี่หน่วงครับ
ไอ้เหี้ย
เชิญครับ
อ่าอันนี้พอพี่หน่วงตายปุ๊บผมก็จะได้อ่าสยามโมไทรานัสขึ้นมือ ปึ๊บ แล้วก็ตีหนึ่ง life ครับแล้วก็ตีอีกหนึ่ง life ครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้คุณอยู่ในอาการสาหัสแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีเลือกมันสำหรับพวกจนคุณจะสามารถเลือกได้ทั้งในนรกและใน deck เลยทีเดียวผมเปิดโอกาสให้คุณได้พลิกเกมเต็มที่
ได้เลยครับ ผมจั่วก่อนหนึ่งใบ
ครับผม
และจั่วของ life อีกสองใบครับ
สองใบโอเคเชิญครับ
ใช้พรครับ
พรไพศวร
เลือกจากในนรกสองใบครับ
เลือกการ์ดอะไรก็ได้เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มน่ากลัวนิดหน่อยนะพอมันแบบการ์ดฝั่งตรงข้ามมันเยอะๆแล้วเรามีสองใบอย่างเงี้ยเอาจริงๆคือถ้าเป็นการแข่งอ่ะมันไม่ควรตีขนาดนี้ถ้าเกิดยังปิดเขาไม่ได้ผมควรที่จะแบบตียานตีอะไรเล่นให้เลื่อยเปื่อยแต่ว่าผมอยากให้
เลือกมาสองใบนะครับ
รันมันตื่นเต้นนะมันเอาหน่วงมาอีกแล้ว
ขายสี่ครับ
ครับผม
ลงพี่หน่วง
พี่หน่วงครับ
ทำอะไรไหมครับ
ไม่ทำครับ
โอเค ขายครับ
ครับผม เฮ้ยอย่าบอกนะตัวใหญ่มาแล้วอะ
ลงเจครับ
ว่าแล้วไอ้บ้า
กดยานครับใส่เมโนทิ้งลมโต๊ะ
งอสลัด
ใช่ครับ
โอเคงอสลัดโดนลักพาตัวไปแล้วเรียบร้อยไปยืนมองกล้อง
เสร็จปุ๊บเอา เจคตี
ภูเวียงซิลิเน่ตายครับ
แล้วก็พี่หน่วงตี
ครับผม ตายเช่นเดียวกันครับบนมือคุณมีกี่ใบฮะสองใบโอเค
สองใบครับ ผมจั่วหนึ่งใบครับ
จากเอฟเฟกต์ของ
พี่หน่วง
โอเค ฟึบ จบ turn ครับ
ได้ยิ้มแล้วล่ะ จั่วหนึ่งใบ
<laughs>
ลง land เอส ดี ครับ
ครับผมเขามาแล้วโอเค
ดันขึ้นมาครับ
ครับผม
และผมขอตีเข้า life เฮ้ยยังขอกด skill ยานให้กับเจค
ครับ ครับผม
ตีเข้า life ครับ
ครับผมหนึ่ง life ครับเปิดฮะ
ตีเข้า life ครับ
เปิดครับ
และจบ turn ครับ
ได้ครับ เข้า turn ผมจั่วหนึ่งใบฟืบเอ่อนำ ultra หนึ่งใบจากนรกที่มี gem สามหรือมากกว่าขึ้นมืออ่ะจริงๆอันนี้ควรจะเอาไว้ใช้กับสยามโมแต่ว่าสยามโมผมดันกลับเข้ามาบนมือผมก็เลยต้อง เลือก gem สามมากกว่านะครับผมขอเลือกบอสทุเรียนนะฮะ แล้วก็มิมิจังใน main phase ถัดไปหงายการ์ดห้าใบนะครับนำอวตารขึ้นมือได้ใบหนึ่งหนึ่ง สอง สาม
โอ
ส้ี่ ห้า อืม ผม เอา บอสทุเรียนขึ้นมือแล้วกัน
ผมรู้แล้วนะว่าคุณจะลงอะไรอ่ะ
มันน่ากลัวว่ะแต่ถ้าไม่ลงก็ไม่ได้ มือมีกี่ใบนะสองใบสามใบอ๋อเพราะจั่วมา
สองใบ
โอเคต้องทำเท่านั้นแล้วขายบอสทุเรียนสองใบลงไดโนกาลสินให้ไหมครับ
ให้ครับ
เชยกลัวแม่งมีอุบัติเหตุ <laughs> โอเค
ผมแค่ไม่ขึ้นมือเท่านั้นแหละ
โอเคผมวัดใจกับแม่งเลยดีป่ะวะประกาศโจมตีครับ ความสามารถของสยามโมทำงานนะครับก็คือสอดแนมห้าใบเจอกระปอมกี่ตัวจุติลงได้หมด
ครับผม ได้เลยครับ
เรามาดูกันไอ้หนุ่ม
ห้าใบนะ
หนึ่ง
ว้าว
สองโอ้โห
ว้าว
สามอ่า
เฮ้ ย
สี่
อืม
ห้าโอ้โห
โอ้ย
ได้ใบเดียวไอ้เชย โอเคแล้วที่เหลือ กลับเข้า deck แล้วสับเอฟเฟกต์ของภูเวียงซิลิเน่นะครับเลือกหยิบการ์ดนี้ขอสามหรือต่ำกว่าเข้า deck อ่าหนึ่งสองได้สองใบ นะครับกลับเข้า deck แล้วสับแต่ว่าเมื่อกี้นี้เราลืม ปกติแล้วอ่ะภูเวียงซิลิเน่เนี่ยถ้าเอากลับเข้า deck ปุ๊บพอสับเสร็จอะไรเสร็จพี่จะสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบ
โอเค
ก็ถือว่าต่อให้ run แล้วกันให้ run แบบโกงเหมือนที่เคยทำ
อย่าเห็นผมในงานแข่งแล้วกัน
อ่า เรียกว่าเซียนกว่ายูกิคนนั้น
<laughs>
อ่ะจั่วหนึ่งใบนะจากเอฟเฟกต์ภูเวียงซิลิเน่ปึ๊บ อ่ะอันนี้ประกาศโจมตีไปแล้วก็คือต้องตีเข้าพี่เจค
อืม
เท่านั้น
ใช่ครับ
ครับผม ตี แล้วก็ ภูเวียงซิลินเน่ตอนนี้ attack เป็นหกตีพี่หน่วง
โอเคครับ
ไอ้เหี้ย โอเคแล้วก็ผ่านครับ
จั่วหนึ่งใบครับขายครับ
อ่าขายสาม gem
ลงคุณเจ้ากำลัง
ลงคุดเจ้ากำลังโอเค
โอเคเจ้ากำลังเก็บขนครับ damage จะเป็นหก
โอเคตัวนี้สี่ตัวนี้เจ็ด
โอเค ใช้เอฟเฟกต์ของยานครับ
ครับผม
กดโล่ให้
โลกมนุษย์
แล้วก็ตีภูเวียงฟิลินเน่
คูเวียงซิลิเน่เสียชีวิตอย่างสงบศพเป็นสีชมพู ต่อไปตาพี่วารันจบ turn แล้วมือมีกี่ใบ
ครับผม มีสองใบครับ
โอเคจัวหนึ่งใบสยามโมทารนัสครับ ประกาศโจมตี
โอเคครับ
มาอีกห้า หนึ่ง สอง
อืม
สามเฮ้ยมา
สาม ขอเวท
สี่
หูย
ใบสุดท้าย ห้าอ
โอเค
ื มโอเค อันนี้เอากลับเข้าเด็กแล้วสับ
ครับผม
อ่ะอันนี้สองตัวนี้อัญเชิญลงมาหล่อๆ
เฮ้ย ไพ่มันไม่ขึ้นมือเลย
<laughs> เอาแล้วแล้วคุณสาหัสแล้ว life คุณไม่สามารถที่จะฮิวได้มีแต่ความหายนะเท่านั้นที่รอคุณอยู่ที่ปลายทางนี้ผมบอกเลยว่างานนี้ขี้คุณลาดกางเกงแน่นอนอ่ะเชิญตัดครับผม Jurassic World
ถ้าเคลียร์ตัวนี้ได้คือจบเลย
โอเค ประกาศโจมตีแล้วนะครับเป้าก็คือง้อซอรัสครับ มันนี่อันนี้อย่าขโมยการ์ด
โอเค
แค่ขโมยใน field พออย่าขโมยจริง
เผื่อเล่นห้าสิบเอ็ดใบ
อ่ะเมื่อกี้นี้ ไดโนกาลสินกินารีมิมัสจุตินะครับหงายห้าใบถ้าเจอไดโนเสาร์คอสามหรือต่ำกว่าลงได้อีกบ้าที่สุดเรามาดูกัน หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สาม จะเอากี่ตัว
เมื่อกี้ผมไม่ได้ตัดนะเนี่ย
สี่โอ้โห
อันนี้คุณทำไพ่นะ
ห้า อ่ะ ผมเลือกจิ๊บแล้วกันเพราะว่าจิ๊บบวก damage ให้ทั้งสนาม วาระสุดท้ายของคุณได้มาถึงแล้วไอ้รันฉันขอใช้กินารีมิมัส ตีคุดเจ้ากำลัง
ตาย
และจุดจบของแกก็คือการโดนไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กที่สุด โจมตีเข้า life เรียบร้อยจบเกมยาฮู
ยื้อมันจนสุดทางจากตาแรกที่เคลียร์ตัวนี้ไม่ได้เอาขึ้นไปแล้วก็กลับมาอีก
อ่ะจับเบอร์
แบบมิตรภาพ
เดี๋ยวแค้นเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาล้างตากันใหม่
ผมคือลูกอีแคน
<laughs> ลูกนางแค้นลูกนางแค้น